รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่ปีนานาครับพี่ปีนานายูทูบเบอร์ครับแล้วพี่ปีนา FC พี่ปีนานาคนที่รักในการตกปลาทุกท่านครับ รวมทั้งผู้ใหญ่ในวงการด้วยนะครับปลากับผมครับพรานนุนะครับในช่องป้อเหนือลุยสานนะครับ วันนี้จะมาขอบคุณ FC พี่ปีนานานะครับนะสมใจกับนะเบียร์นะครับ ที่ได้มอบอุปกรณ์ตกปลานะครับของดีใต้น้ำครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาของเบสนี่ด้วยนะครับ นี่นะครับรอก Daiwa นะครับ st 650 DX นะครับ รอกเก่ารอกโบราณนะครับของญี่ปุ่นนะครับพร้อมคานนะครับ นี่ครับ ที่มาของรอกตัวนี้ครับก็ไปตกป่านะครับณที่แห่งหนึ่งนะครับ ตกป่ากำแรกนึกว่าป่าดึงครับ พอป่าดึงปุ๊บ ก็วัดติดปุ๊บก็ ดึงขึ้นมาครับนึกว่าติดต่อไม้ครับ ก็เลยหมุนรอบขึ้นมาครับ หมุนไปหมุนมาปรากฏว่า ได้ชุดนี้ขึ้นมาครับ ขอนานๆท่านไหนที่ว่าหายนะครับติดต่อมาได้นะครับ ในช่องทาง Facebook ก็ได้ครับพรานนุ ดอยช้างครับ ถ้าเกิดนานาที่เป็นเจ้าของครับ คงจะรู้ครับว่าเบสกับรอกตัวเนี้ยหายใน ที่ไหนหมายไหนบ่อไหนนะครับ ติดต่อมาได้นะครับจะเอาไปคืนเจ้าของนะครับ ขึ้นมาไม่กับหมุนมาได้นะครับตอนนี้ผมได้โมดิฟายผมได้ทำความสะอาดล้างแล้วก็อัดจระบีใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ลื่นนะครับ เจ้าของอยากได้คืนกลับมานะครับแต่ต้องถูกคนนะครับ ของหายที่ไหนตั้งใดกับเจ้าของคงน่าจะรู้นะครับ นี่ครับ ของดีใต้น้ำนะครับดูในน้ำมาหมดเลยนะครับตอนเอาขึ้นมาไม่ดำหมดนะครับ เป็นก็หอยกัดครับ ลอกกับหมุนมาได้นะครับตามที่อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ คลิปนี้มันมีอย่างนั้นครับแค่อย่ามาขอบคุณเฉยๆนะครับ ท่านไหนที่ว่ากึดเติงหาลูกอีสานนะครับ คือลูกชายผมนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปทางร้อยเอ็ดเลยนะครับ เอาไปชมภาพทางร้อยเอ็ดนะครับว่า น้องก็ได้ยะอย่างนะครับ ช่วงนี้แห่งบ่เมืองก็น่าจะได้ ดูกันตีมิ้วนะครับ ท่านไหนที่ว่าคิดถึงครับ ไปชมกับไปรับชมกันได้นะครับ ตัดภาพเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมในช่องป้อเหนือลูกอีสานนะครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารไก่นะครับ มาดูครับ ที่สวนเรามีอะไรบ้างครับ นี่ครับ บ้านผมเรียกเอิ้นไก่แมวอ้อนครับ นี่ครับ อาหาร ตัวนี้เลยนี่คือกันครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่ใหญ่ก่อนนะครับ
วิว
คน นี่ครับ ให้หัวอาหารปลาก่อนนะครับ
หัวอาหารปลาครับหัวอาหารปลา
นี่ครับผักสวนครัวที่ปลูกไว้ครับ
ปลาด ปานต้นซะ
นี่ครับ ห้ำนะครับเพราะช่วงนี้
หำครับ
โควิดระบาดรอบสองนะครับหนักก็เก่านะครับ
นี่ลองตัดต่อ
นี่ครับ
นี่ครับหมดแล้วนะครับหมดแล้ว
ไปให้หัวอาหารไก่ใหญ่ก่อนนะครับ
เบิดแล้วครับ ต่อไปสิเป็นรายการ บ่แม่นทุย
หัวอาหารไก่ไข่หัวอาหารไก่ใหญ่ไก่ตัวใหญ่ครับ
ให้อาหารไก่ ไก่ใหญ่ นี่ครับเอาอาหารอยู่ครับ
นี่ครับใส่ข้าวเปลือกนะครับ
นี่ครับ ป๊าด ดุมสมบูรณ์ครับเย็นครับแถวนี้ นี่นะครับไก่ใหญ่ครับ ขังไว้อย่างดี นี่ครับไก่ใหญ่ครับ มาผมต้องเสียเบิ่งไก่ใหญ่ไหม
ไก่ตีอยู่บ้านนะครับไก่ตีเอาไว้บ้านเลย
นี่ครับ ไก่ใหญ่ครับ
ต่อจากนี้เขา ให้ไก่พันไข่นะครับ นี่ครับผักสวนครัว
ผัก
บอกพริกนะครับ
พืช
พริกยังบ่รู้ครับ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง นี่ครับไก่ไข่ ไก่หยังผมก็บ่รู้จักกันครับ ผมไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับเบิ่งทางนี้ครับ ชัดแจ๋วเลยครับทางนี้ครับ
บ่มีเงินซื้อหัวอาหารครับบอกเพิ่น
เบิ่งเงินซื้อหัวอาหารครับบ่มี
ติดโควิด
โควิดระบาดหนักเกินเงินบ่มีครับ
พอผิดโควิดนะครับ นี่ครับมาหัวหน้าครับนี่ก็ไก่เฮานะครับ
ครับไก่นั่นครับ
นี่ครับผสมไก่ตีครับอันนี้ไก่ตีแท้นะครับ ว่าเป็นของปลอมนะครับไก่ตีแท้นะครับนี่ครับ เป็นไก่พม่านะครับ มูนี่ก็ แม่นะครับไก่ตีนะครับ เอา นี่ครับ อยู่นี่มีหอดนั่นนะครับ มีทั้งไก่ชน ไก่บ้านแล้วก็ไก่พันไข่นะครับ นี่ครับ ผักของเขานะครับ ปลอดสารพิษนะครับ อันนี้มันนะครับ บ้านผมเอิ้นมันเกียวนะครับ นี่ครับ เห็นว่าปลอดสารพิษนะครับ ถ้ามีสารพิษแมงจะบ่มา ยุ่งนะครับ นี่ครับ
มันแตงโมครับ ไหนแตงโม
แตงโมผลมาดีอะปีนี้แห้งแล้ง
ไหน เขียว
นี่ครับแตงโมครับ
เขียวเลยโอ้สุดยอดเหรอวะ
กล้องอาจจะไม่เห็นครับ ไอ้มัน
นี่
มันแดดนะครับนี่ครับ
มาหนึ่งด้วยสัตว์เขียวไง
เดี๋ยวน้อยผมมีพามาเห็ดอันนั้นครับ มาเล่นน้ำครับ
นี่ครับ บ้าเล่นน้ำก็ได้อันนึงครับ มะนาวเดี๋ยวนี้ เอ้า
ครับ
หมู่บ้านก็มีดอกหมู่บ้านก็มีดอกเหลือง
หมู่บ้านมีดอก มังกรดอกนี้ ปีนี้ไว้ใส่หนูให้เบิ้งนะครับแต่ เสียดายโอกาส
มันแรง
หนูว่ามีนะครับ ขันมีก็มีแต่ตัวน้อยครับ
บอกว่าถูกแม่ง สวยที่สุด
ครับ กกจานครับ ครับ
ผิดมากเราผิดจัดการมัน
ให้เบื้องตอนให้หัวหาเลยครับ ไออาจจะไม่เห็นไก่นะครับมันไปหากินนะครับแต่เขาว่านเขาให้นะครับ ว่านไปไหนกันนี่
กุ๊ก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 
บ่ายเลยหวานลงเลย เทไปเลย เทพื้น นะครับ
กุ๊ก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 
ให้มาฝ่อหน้าครับ
พิจารณามันผิด เหือเหือเหือไปหาเห็ดมันเหมือนกันไปหาเห็ดหมา
ครับ มาแนะนำบกม่วงครับ มีบกม่วงอย่างนี้ผมก็ว่าหูคือกันครับ ผมหูกกเดียว
ตั้ง
ผมจองของผมตลอดทุกปีนะครับ นี่ครับกกนี่ครับ
บักม่วงหยังนั่นบักม่วงหยัง
นี่บกม่วงมันนะครับบกม่วงใหญ่นะครับ ม่วงหัวสางครับ
ไม่จะบอกว่าอยากกินเหรอบอกแล้ว น้ำลายไหลร้อยเหลว
ปีว่าหันแมงอันนั้นกินเบิดนะครับ
ปีนี้มีแต่แมงนอน
มีแต่ดอกครับ
มีแต่ดอกบ่มีในบ่มีหน่วย
นี่บักม่วงสมครับ
หน่วยพันไง
นี่กับบักเวอร์นะครับ
อยากกินบักม่วงเนาะบอกว่ามันบอกเนาะ
บักเวอร์ครับ
บาดต้นมะม่วงบาดนี้มันเกิดเร็วแต่น้อยอยู่นี่คือเกิดแต่ดอกม่วงได้ อยากกินเว้ย บักม่วงหาวหาวหอม
อันนั้นมันบักม่วงสามฤดูมันก็เกิดเร็วตัว
นี่บักข้าวนะครับไปไหนใส่ข้าวได้นะครับบักข้าว
นะครับกำลังหน่วยใหญ่นะครับ
กำลังฮิตเลยครับช่วงนี้ กินบักข้าวแล้วคึกนะครับ ข้าวได้นะครับ
ปลูกหยังก็บ่ค่อยได้ครับตายเบิดครับ ฝุ่นใกล้อ่ะเฮา
ไหน
ฝุ่นใกล้เห็นแตะหัวครับ
ไปยังก็ไกลเลยอ่ะ
ครับมันกำลังขึ้นไปคุณครับ
หิวเขา
นี่ครับบักม่วงสามฤดูนะครับ
น้ำนี่ กินเขาบ่เพีย อาจจะไม่กิน
หน่วยอันนี้ครับ
เลยต้องอันนี้อาจจะไม่กินปะ เอาก๋วยเตี๋ยวปะ โอ้ยตามสั่งปะ
กินข้าวว่างหัน
เมื่อกินอันตามสั่งในกินเตี๋ยว
10 โมง 3
หอดเที่ยงไปเฮ้
ไป
ใช่แล้ว
นี่ครับ หลังจากที่เขาเล่นน้ำครับลืมถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เขามาตำแตงครับมาเบิ่งเลยครับ ไปตำหมกทั่วครับ ตำบ่ค่อยเป็นหรอกครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับเดี๋ยวนะครับ เสียบมือครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ช่องพ่อเหนือลูกอีสานนะครับ ไปแล้วครับ